ประสบการณ์จากการที่เราใช้รถติดแก๊สเนี่ยเรามาประหยัด มากๆประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบล้านอ่ะอันนั้นคือกำไรเห็น พรเทพพิมพ์สุวรรณนะครับเป็นอดีตข้าราชการบำนาญนะครับตอนนี้ใช้รถ Camry ปี 2016 เป็นรุ่นเครื่อง D4S ครับ ที่กล้าจองมา 30,000 เนี่ยเราได้ติดตามในโซเชียลจากการรีวิว ในการเรื่องของการติดแก๊ส D4S รุ่นนี้ว่าเราก็มีความมั่นใจทางเจ้าของทางผู้จัดการที่เขาให้ข้อมูลที่ถูกต้องในเรื่องการติดแก๊สครับผมก็เลยมั่นใจก่อนหน้านั้นเรารู้ว่าถ้าเกิดว่าจะติดของ D4S เนี่ยมันเป็นรุ่นหัวฉีดตรงเนี่ยมันจะค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่าปกติคือก่อนที่ผมจะติดแก๊สเนี่ยก็มีคนทักว่าอย่าไปติดเลยแก๊สอะติดแล้วเดี๋ยวเครื่องพังติดแล้วเดี๋ยวไฟไหม้ติดแล้วเวลาขาย ไม่ได้ราคาเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราซื้อรถมาเนี่ย เราซื้อมาใช้เราไม่ได้ซื้อมาขายอย่างน้อยมันต้องอยู่กับเรา5ปี10ปีผมติดแก๊สมาวิ่งมาประมาณ 600,000 กิโลถ้าผมเติมน้ำมันกิโลละ3บาทผมต้องใช้เงินประมาณ1.8 ล้าน แต่ผมเติมแก๊ส วิ่ง 600,000 กิโลเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณกิโลละบาท50อ่ะตีซะว่า 700,000 700,000 ถึง 800,000 ผมประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบล้านอ่ะอันนั้นคือกำไรเห็นต้องเปลี่ยนความคิดเนาะแต่บางคนกลัวมันกลัวไปหมดอะ แต่ลองมาใช้ดูแล้วไม่อันตรายครับแล้วก็กำลังเหมือนเดิมประหยัดเงินอยู่ในกระเป๋าเราดีกว่าครับทางที่นี่เขาจริงใจเขาพูดตรงเราก็มั่นใจว่าตรงนี้นะครับ